เรียกแม่ก่อน
แม่
อุ้ย อ่ะเรียกอีกเรียกอีก
แม่ ลูกเล่น
อ่ะเรียกอีกค่ะ
เล่น
ไม่ใช่เรียกแม่สิ
แม่
อุ้ยรักแม่ไหม
เล่น
รักแม่ไหม
รัก
อ่ะพูดแม่ก่อน ไหนพูดแม่ก่อน
แม่
แม่จ๋า เอาพูดแม่จ๋าก่อน แม่จ๋าก่อน เอาดูแม่จ๋าก่อน
จ๋า
แม่
แม่
แม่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  เอาพ่อก่อนเรียกพ่อ
พ่อ
<laughs> รักแม่หรือว่ารักพ่อ
พ่อ พ่อ พ่อ
แม่
แม่
แม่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  เอาพ่อก่อนเรียกพ่อ
พ่อ
<laughs> รักแม่หรือว่ารักพ่อ
พ่อ พ่อ พ่อ
เรารักพ่อ